โอ้โหกำลังไล่กับคอเด็ดแน่นอน อ่านออร่าคิลเลอร์แบบต่อเนื่อง เชน ดวงตาปีศาจอ่านออร่าคิลเลอร์ไม่เลิก แล้วผมเห็นแบบเห็นไม่พักจริงๆอะทุกคนมันอ่านได้นานแบบโคตรๆนะครับ นึกว่าเปิดโปร ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้ อย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่อง หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนมากนะครับ ขอบคุณครับ ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมพี่ตองเองนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันใน Dead by Daylight หรือว่า Dead by Daylight กันอีกเช่นเคย และนี่คือเซต perk ที่จะเปลี่ยนให้คุณเป็นโปรราคาประหยัด อ่านออร่าคิลเลอร์ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าคิลเลอร์จะหลับหรือจะตื่น perk ที่ 1 ตื่นตัว เมื่อคิลเลอร์พังแผ่นไม้ จะเห็นออร่าคิลเลอร์นาน 5 วินาที perk ที่ 2 เนตรเบลมอน เมื่อซ่อมเครื่องปั่นไฟเสร็จ จะเห็นออร่าคิลเลอร์นาน 3 วินาที และทุกครั้งที่ออร่าคิลเลอร์ปรากฏจะเพิ่มขึ้น 2 วินาที perk ที่ 3 ภูมิปัญญาแห่งสายหมอก การตรวจสอบทักษะได้ยอดเยี่ยมจากเครื่องปั่นไฟ จะเผยออร่าคิลเลอร์ให้เห็นนาน 6 วินาที perk ที่ 4 ประตูแห่งโอกาส มองเห็นแผ่นไม้และหน้าต่างในระยะ 32 เมตร รู้ทุกอย่างยกเว้นรู้ว่าเธอไม่รัก
เมื่อไรที่เธอจะบอกกันสักที ว่าเธอไปเจอใครของแสนดี
โอเคครับ เกมนี้จะเป็นยังไง ไปดูในเกมกันเลยครับผม ไปเลย let's go มาแล้วครับทุกคน และตอนนี้เราอยู่ในด่านที่หลบภัยอันล่มสลาย ไปตอนนี้เราจะเปิดโปรแบบประหยัดแล้วกันนะ คือแบบเอาไว้พอเห็นออร่าคิลเลอร์อย่างเดียวพอ เรียกว่าโปรแบบราคาถูกนี่ไงผมเห็นออร่าคิลเลอร์แล้วเห็นไหม เอ้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น คิลเลอร์อยู่ใกล้ๆครับทุกคน ต้อง ระวังตัวนิดนึง โอเคเหมือนคิลเลอร์จะไม่เห็น โอ้โชคดีแล้วไปแล้วครับ ไปที่อื่นแล้ว ตอนนี้เจอกับ คิลเลอร์ยิงขี้มูกแล้วผมเปิดโปร 69 บาทพอ มองอ่านออร่าคิลเลอร์ได้แบบอัตโนมัติแบบเรื่อยๆ ดูดิ โอ้โห อ่านแบบอ่านได้แบบตลอดเวลา ขอแค่เรากด skill check กับแม่นๆแบบนี้แล้วเราก็จะเห็นออร่าคิลเลอร์ตลอดเวลาเลยเว้ย <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าโปรแบบประหยัดนะ นะพอกด skill check perfect ปุ๊บอ่านออร่าคิลเลอร์อีกโอ้โห เอามา combo กับ ดวงตาแห่งเบอร์มอน คือเพิ่มระยะเวลาในการอ่านออร่าคิลเลอร์ได้อีก ของโคตรดี สำหรับมือใหม่นะครับ อยากอ่านออร่าคิลเลอร์แบบประหยัดลองเซตนี้ดูได้เลย และเพียงแค่คุณกด skill check แม่นๆ นี่เลยเราก็จะเห็นออร่าของคิลเลอร์ตลอดเวลานู่นเห็นไหม ขนาดอยู่ในดินผมยังมองเห็นนะคิดดู คือหลบสายตาผมไม่พ้นหรอก ตาผมดีระดับไหนคิดดูเอา เอามา combo กับตื่นตัวนะครับ เวลาที่คิลเลอร์พังไม้นะครับ เราก็จะเห็นออร่าอีก เรียกได้ว่าเป็นเซต perk สำหรับอ่านออร่าคิลเลอร์สมชื่อโปรราคาถูกจริงๆ ดูดิเนี่ย ว้าไปไหนผมก็เห็นหมดอะ มองทะลุ เครื่องเสร็จผมก็เห็นอีก โอ้โห เรียกได้ว่า สาม perk นี่คือเอามา combo กันสำหรับอ่านออร่าคิลเลอร์โดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วน perk สุดท้ายอุ้ยมีโทเทมไฟครับทุกคนขอแวะแค่ก่อน perk อันสุดท้ายก็คือประตูแห่งโอกาสเอาไว้มองไม้บ้าง หลังจากที่มองออร่าคิลเลอร์เยอะแล้วเราต้องมีเนี่ยเห็นไหมกระทืบไม้ปุ๊บเราก็เห็นออร่าอีก แล้วเห็นอย่างนานนะไม่ใช่แป๊บเดียวโทเทมไฟระเบิดครับทุกคน ถือว่าดี แต่ว่าเหมือนจะไม่ค่อยดีต่อผม โอ๊ยขี้มูกมา อุ้ยแอบก่อนแอบก่อน จะได้ยิงขี้มูกใส่ผมขอแอบ เอาละครับเหมือนคิลเลอร์จะไปเจอน้องไนท์แมร์วันอวันแทนงั้นเรา อ้อมไปดึงเพื่อนละกัน เจ้าที่น้องไนท์แมร์กำลังจุก ทำไมผมได้ยินเสียงเหมือนคิลเลอร์กำลังขยับกล้อง ไม่น่าใช่อาจจะคิดไปเองคิลเลอร์อยู่ตรงนู้นเลยครับแม้ที่เราไปแอบเมื่อกี้นี้ เพื่อนอย่าพึ่งเพื่อน ใจเย็น โอ้โหเพื่อนจะฆ่าตัวตายเธอแล้วล่าสุดพี่แค่มาช่วยชาไปนิดเดียวเอง พาติดขี้มูกเพราะว่าขี้มูกมันแพร่เชื้อกันได้นะครับใครที่ติดก็ต้องระวังอย่าไปแพร่ใส่เพื่อนนะคิลเลอร์อยู่ตรงนู้นนะผมไกลมากผมว่าคิลเลอร์น่าจะกำลังหาเหยื่อรายต่อไปอยู่ระหว่างนี้เราแวะปั่นไฟโทเทมวันนี้ผมเพิ่งแคะไปเองนี่นะเหมือนคิลเลอร์ก็จะจุดโทเทมใหม่นะครับ ตอนนี้คิลเลอร์มี perk จุดโทเทม เดี๋ยวเราค่อยมาแคะขอวิ่งไปช่วยน้องชินก่อนแต่ว่าเหมือนจะมีคนตัด ไปช่วยแล้วงั้นเราแคะโทเทมก่อนเลยครับ โทเทมไฟที่คิลเลอร์จุด เฮ้ย คิลเลอร์ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะตึงอยู่นะ ทำไปเล่นครับทุกคน ตีเป็นล้มตีเป็นล้มตอนนี้คือเครื่องเสร็จไปแล้ว3เครื่องก็จริงแต่ว่าไม้เนี่ยเหลือค่อนข้างที่จะน้อยละ ผมดูจากไม้ในระยะนี่คือ แอบน้อยนิดนึง ผมขอแอบแบบเนียนๆโอเคคิลเลอร์มองไม่เห็นครับเดินผ่านไปแล้วครับ เดี๋ยวรอดึงนะครับ ช่วงนี้อ่านออร่าคิลเลอร์ไปก่อน คิลเลอร์อยู่ในบ้านเล็กครับผม โปรแบบราคาประหยัด เอาไว้อ่านเฉพาะออร่าคิลเลอร์แล้วผมดึงทีเผลอ แล้วไปนะครับแยกย้ายตรงนี้ก็มีโทเทมไฟอีกโอ้โหพี่แกนี่โทเทมไฟเยอะชิบหายนะครับตอนนี้ ต้องแคะเอาแล้วมีกลืนกินอีก สวยแล้วไงทุกคน คิลเลอร์เอาจริงจัดนะครับสำหรับตานี้ ผมไม่รู้ว่านี่คืออะไรอะแต่ผมแคะไปแล้วแล้วเหมือนจะยังมีเหลืออยู่ด้วย ต้องเดินหาแล้วไม่ค่อยดีนะครับนี่ ไม่งั้นเราจะโดนตีทีเดียวลงไปนอนกองกับพื้นเลยตรงนี้มีอีกหนึ่งครับเจอละ อาจจะเป็นอันนี้หรือเปล่าที่เป็นกลืนกินความหวัง เรียบร้อยเพื่อนโดนไปอีกหนึ่ง เพื่อนไม่ได้โดน เพื่อนแค่ไปนอนแอบ โดดเลยครับ โดนแน่เลยวะ หลอกโดด โอ้โหเฮ้ยกินไปแล้วเหรอ โอ้คม ผมนึกว่ากินยังอยู่ ไปแล้วครับฉีกดีกว่า ผมเห็นขวามือยังขึ้นออร่าอยู่ผมก็นึกว่ากินยังอยู่นะครับทุกคน ผมฉีกไปแบบไกลๆเลยห่างไกลเลยอย่าให้คิลเลอร์ได้เจอตัว เราจะไปแอบนั่งปั่นไฟกันต่อครับ ขอมองหาเครื่องปั่นไฟก่อนนะทุกคน แถวนี้ไม่มีเหรออ๋อนี่ไง เครื่องปั่นไฟก็ไม่แอบเหมือนกัน ถ้าเราปั่นไฟเนี่ยมันน่าจะดีต่อใจของเรามากกว่านะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราอ่านออร่าคิลเลอร์ได้แบบเรื่อยๆนี่ คือรู้เลยคิลเลอร์อยู่ตรงไหน รู้พิกัด อย่าให้พี่ต้องล่านะ เนี่ยเคยฟังหรือเปล่าน้องๆ
อย่าให้กูต้องล่าเมียมึงเออเออ
อย่าให้พี่ตองต้องล่า น้องชินโอ้น้องชินเหมือนจะไปไวนะครับตอนนี้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวที่เหลือพี่จัดให้ไม่ต้องห่วง ตอนนี้พี่ขอปั่นก่อนเลยอีก2เครื่องเหมือนเครื่องจะไม่เดินเลยด้วยซ้ำนะครับ2เครื่องค้างมานานแล้วตั้งแต่ต้นเกม เราต้องรีบเร่งเครื่องกันหน่อยแล้วทุกคน ขอเปิดโปร นี่อ่านออร่าคิลเลอร์นี่อยู่แถวโซนบ้านเล็กครับผม ยิ่งเอามา combo เวลาเล่นกับเพื่อนนี่คือสามารถแจ้งจุดให้เพื่อนแบบรู้ได้เลยนะว่าคิลเลอร์อยู่ตรงไหนเนี่ย เฟิงหมินนะครับตอนนี้โดนแขวนอยู่ใต้ดินเลยผมว่าผมน่าจะอาจจะไม่ได้ลงไปด้วยซ้ำนะเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้เสร็จแล้วก็เปิดประตู เดี๋ยวรอดู เหมือนคิลเลอร์จะมาเครื่องนี้ ผมแข่งไม่เสร็จว่ะทุกคนมาเหลืออีกนิดนึง ล้มแล้วเนี่ยโล่งๆ โอ้อะ เฟิงหมินวิ่งมาดึงผมแล้วครับทุกคนตอนนี้ลงจากเสาปุ๊บเราต้องรีบเร่งเครื่องแบบด่วนๆเลย เอาให้เสร็จเลยเราจะได้เปิดประตูแล้วก็ตัวใครตัวมันครับผมตอนนี้ ขอแค่รอดหนึ่งถือว่าชนะ และยิ่งดีถ้าผมได้รอดบอกเลย เร่งเครื่องกันหน่อยครับเครื่องสุดท้ายคิลเลอร์กำลังไล่เพลิน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเปิดเลยประตูอยู่ข้างหลัง ตอนนี้เครื่องเสร็จปุ๊บเราจะมองเห็นออร่าคิลเลอร์ด้วยนะครับแต่เหมือน จะอยู่โอ้โหฝั่งนู้นเลยครับไกลมาก ค่อนข้างไกล แล้วคงต้องบอกลาเพื่อนแค่นี้แหละเพราะว่า อยู่ไกลทั้งคู่เลย หรือว่าเราจะลอง regroup ก่อนเผื่อจะไปช่วยทัน ผมว่าไม่ค่อยดีว่ะถ้าแบบนี้ โอเคเพื่อนน่าจะออกได้กดตายห้าตายห้า ตายยากคมคมตายห้าอะไรอะ โอเคไปละเจอกัน มัน มาแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้อยู่ในด่านที่พักตากอากาศเขาอมร ขออนุญาตเก็บ กะโหลกหิมะเหรอ ทำไมทำอะไรได้อะ เฮ้ยป่าได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะผมเพิ่งเคยเล่นกิจกรรมนี้นะทุกคน Dead by Daylight อัปเดตมาใหม่เฮ้ย แปลงเป็นตุ๊กตาหิมะแล้วล่าสุดโอ้อย่างที่ นี่กระปาไม่พักเลย <laughs> น้องน้องน้องโอ้ยพี่ตาฟางกันหมดแล้วโอเคไปดีกว่าครับเราได้เวลาเข้าสู่เกมแล้วตอนนี้เราเป็น เซต perk โปรราคาประหยัดเอาไว้เฉพาะอ่านออร่าคิลเลอร์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องเล่นให้สมกับเป็นโปรหน่อยนิดนึง โปรที่ว่านี่คือไม่ใช่หมายถึงโปรที่แบบว่า hack นะครับแต่ว่าเป็นโปร pro player อะไรอย่างนี้นะ อ่านออร่าคิลเลอร์ ไม่เจอแสดงว่าตอนนี้อาจจะเป็นคิลเลอร์สาย stealth นะทุกคนเพราะว่า ถ้าเป็นคิลเลอร์ปกติเนี่ยเราเห็นออร่าแน่นอน แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นอะไรเลย ผมว่า stealth ชัวร์ๆอยู่ที่ว่าจะเป็นตัวอะไรขออนุญาตปั่นระเบิดอันหนึ่งที โอ้ผมรู้แล้วเสียงแบบนี้ ไมเคิลแน่นอน รับประกันว่าโดนแทงจุกอ่ะอย่าให้ไมเคิลต้องล่าอะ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 อย่างเงี้ยเลย นู่นไงอ่านออร่าคิลเลอร์แล้วอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งพระโขนงกำลังแบบจับจิกช่วงแทงเรียบร้อยน้องไนท์แมนลงนอนไปกองกับรากมะม่วงแล้วคนแรกของเกม แต่ไม่เป็นไร เกมมันเพิ่งเริ่มน้องใจเย็นๆขออนุญาตเปิดโปรนะครับประหยัด อ่านออร่าคิลเลอร์หน่อยเดินไปไหน เหมือนกำลังจะมาเครื่องนี้ไงแล้วผมรู้ทัน ขออนุญาตแอบหลังหินตั้งแต่แบบคิลเลอร์ยังไม่โผล่ตัวมาโอเคคิลเลอร์ไปละปลอดภัยตรงนี้มีโทเทมไฟด้วยครับแค่โทเทมไฟก่อนนะน้องรอพี่แป๊บนึงไม่รู้ว่าเป็นโทเทมอะไรแต่ที่แน่ๆนี่คือมีโทเทมควางแน่นอนนะครับเพราะว่าแคะโทเทมไฟช้ามาก เอา แล้วคอเด็ดลงไปนอนกองกับพื้นอีกหนึ่งครับผมตอนนี้กลายเป็นแขวนหนึ่งนอนหนึ่งแล้วกำลังจะถูกคิ้วไปแขวน โอเคแต่ถือว่าเซเว่นวอร์ดเป็นงานอยู่นะครับจังหวะที่คิลเลอร์อุ้มไปแขวนเซเว่นวอร์ดก็วิ่งขึ้นไปอุ้มแบบทันควัน ควันหายกันเลยทีเดียวแต่ผมยังแคะโทเทมไม่เสร็จเลยวะทุกคนใช้เวลานานมาก ผมว่าพอผมจะแคะเสร็จเนี่ยเผลอคิลเลอร์เจอตัวก่อนโอเคไม่เป็นไรเสร็จแล้วไปแล้วเจอกันครับผม เราขอแอบไปช่วยเพื่อนได้ไหม คิลเลอร์ไม่มองมาทางนี้ครับผม แสดงว่าอาจจะไปช่วยได้ เดี๋ยวคิลเลอร์อยู่บ้านเล็กโอ้โหแล้วเขาเด็ดชุดไฟเลยชื่อจีน แล้วผมไม่ได้เช็คชั่วโมงบินพี่แกได้ไง ขออนุญาตปาใส่หน้าก่อน ไม่รู้โปรตัวจริงหรือเปล่า เราไปปั่นกลางแบบกันดีกว่า มีหนึ่งเครื่องให้เราปั่น อ่านออร่าคิลเลอร์ นู่นครับอยู่ตรงนู้นโอ้โหกำลังไล่กับคอเด็ดแน่นอนอ่านออร่าคิลเลอร์แบบต่อเนื่อง เชน ดวงตาปีศาจอ่านออร่าคิลเลอร์ไม่เลิก แล้วผมเห็นแบบเห็นไม่พักจริงๆอะทุกคนมันอ่านได้นานแบบโคตรๆนะครับนึกว่าเปิดโปร อ่านออร่าคิลเลอร์อีก คอเด็ดมีแทงหลังไง แล้วผมแบบเบิกเนตร สั่งสาระ เฮ้ยคิลเลอร์ยังไล่เพื่อนอยู่อ่านออร่าอีกโอ้ขอโทษทีกด skill check ไวไปนิดนึง ขอแก้ตัว อ่านออร่าคิลเลอร์ นู่นอยู่ตรงนู้น โอเคยังไม่มายังปั่นไฟได้แบบปลอดภัย หายห่วงพอเด็ดลงไปนอนกองแล้วทุกคนแต่เรายังปั่นไฟอยู่เลยวะ อ่านออร่าคิลเลอร์ เฮ้ยกดไม่โดน กดไม่โดน เฮ้ย อาจารย์อีสวัสดีครับ ไปดีกว่าผมไล่คิลเลอร์ไปไกลๆ จะได้ปล่อยให้คนอื่นวิ่งไปดึงได้ เอาแล้วไง แล้วพี่แกดูดนานยังไง ค่อยๆย่อง อย่าให้พี่ไมเคิลต้องล่า อาเป็น stun ไปดีกว่า ปาหิมะใส่หน้าด้วย เฮ้ยใจเย็น โอเคเซเว่นวอร์ดมาดึงผมแล้วไง ตรงนี้มีโทเทมไฟที่คิลเลอร์เพิ่งจุดนะครับทุกคน ให้เซเว่นวอร์ดจัดการแล้วกันงั้นเราไปปั่นไฟขออนุญาตเบิกเนตรดวงตาสังสาระ วิ่ง นู่นไงผมเห็นออร่าคิลเลอร์ครับไม่ว่าคิลเลอร์จะพังไม้จะหลับจะตื่น หรือจะกำลังวิ่งเล่นวิ่งจ็อกกิ้งผมก็สามารถอ่านออร่าคิลเลอร์ตลอดเวลานะครับ ถ้าตอนนี้ปั่นไฟอย่างช้าเลยเพราะว่าคิลเลอร์เขามีจุดโทเทม ไปไหนละทำไมตอนนี้ผมไม่เห็น แสดงว่าอาจจะอยู่นอกระยะหรือเปล่า เราก็เลยมองไม่เห็นนู่นไงเจอตัวละ พี่แกอยู่บ้านเล็กครับผม กำลังไล่ใครอยู่ไม่รู้พี่คนจีนชุดไฟเฟสสุดท้ายแล้วด้วยผมว่าพี่ไม่รอดแน่นอน พี่ก็เตรียมตัวนอนหลุมได้เลย ไมเคิลขึ้นขั้น3แล้วจับแทงเลยหรือเปล่าเจ้าวันนี้ อ่านออร่าหน่อยนู่นอยู่นู่นครับกำลังไล่อยู่บ้านเล็ก ยกมีดขึ้นมาแล้วกำลังจะจีบจ้องแทงอ่านออร่าคิลเลอร์ ดวงตาเนตรสังสาระ เก๋เสร็จอีกหนึ่ง แล้วอ่านออร่าต่อเนื่อง โอเคเพื่อนยังอยู่เพื่อนยังอยู่เพื่อนยังไม่ตาย เพื่อนยังคมอยู่ครับตอนนี้ ผมก็อ่านออร่าแบบไม่พักอะอ่านแบบโปรอะ เหมือนคิลเลอร์กำลังจะพุ่งตรงมาแถวนี้วะทุกคน ผมสัมผัสได้ถึงอันตราย เห็นไหมเห็นตัวแดงๆไหมกำลังวิ่งผ่านหน้าบ้านใหญ่ ไปทางนู้นแล้วเราไม้ล้มอีก คือแบบเห็นออร่าคิลเลอร์ตลอดเวลาของแท้ โปรราคาประหยัด โปรราคาประหยัดของจริง แล้วผมเห็น แบบต่อเนื่องโอเคคอเด็ดไม่รอดแล้ววะทุกคน ลาก่อนคอเด็ดเราจะจดจำนายไว้ อย่างน้อยนายก็จูให้จน4เครื่อง นี่ไงเห็นเงาอะไรป่ะทุกคน ถ้าเห็นเงาแบบนี้แสดงว่าคอเด็ดไม่น่ารอด กำลังโดนกระซวกไส้เลย โอเคเราหนีมาปั่นไฟเครื่องตรงนี้ครับมีอีกหนึ่งเครื่อง ตอนนี้เราเหลือเครื่องปั่นไฟที่ต้องปั่นอีกแค่เครื่องเดียวเท่านั้นเครื่องสุดท้ายละ ปั่นเสร็จเราก็สามารถ เปิดประตูได้เลย ยกเว้นแต่ว่าคิลเลอร์จะไม่ให้เปิดอะดิ กระทืบ แตก โดดเข้าบ้านใหญ่ด้วย บ้านใหญ่ยังพอมีไม้ให้เราเล่นนะทุกคน สองแผ่นที่แน่ตอนนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้หนึ่งตรงนู้นหนึ่ง โอ้โห ยืนดูดตัวแข็งปัก อย่าให้พี่ไมเคิลต้องล่า อะ พับก่อนเพื่อความปลอดภัย ยังไงเอาแล้วไงพี่ตองจูให้5เครื่องแล้วเปิดโปรราคาประหยัดต่อ โดดหรือเปล่าโอ้โหคิดได้ไม่หลงเหรอ มันหลงกลเธอแล้วทำไงได้ ทอนตัวแต่ใจมันไม่ยอมห่างโอ้แล้วพี่แกลากผมมาแขวนข้างบนเลยเหรอคือกะยังไงก็ไม่รอดชัวร์โอ้ แล้วใครจะมาช่วยผมอะแขวนตรงนี้ พี่แกแขวนตรงนี้แล้วใครจะกล้ามาช่วยผมนะครับแบบนี้ ต้น ทุกคนคิดว่าผมจะรอดไหมตาเนี่ย พี่ไมเคิลอยู่ชั้น2กับผมเนี่ย โอ้โหอยู่เป็นเพื่อนกันเลยกลัวผมเหงาอะดิ กลัวผมเหงาพี่แกเดินเช็คพัง ลงไหมขอร้องแหละ ลองลงไปเช็คอะไรข้างล่างดูหน่อยไหม โอ้ ยืนเฝ้าประตูทางเข้าแบบนี้ใครจะกล้าเข้ามาช่วยล่ะครับ เฮ้ยแล้วเพื่อนมาที่เผลอ เพื่อน โดด เพื่อนโดด เพื่อนเอาไงเพื่อน ไม่โดดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่วนกลับมาช่วย รอพี่แป๊บนึง เพื่อนไม่โดดเมื่อกี้หรือว่ามันเดินติด ก็เลยโดดไม่ได้หรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวรอไมเคิลค่า3หมดก่อนนะครับเดี๋ยวเรา วนกลับไปช่วยเพื่อนน่าจะทันอยู่แล้วเพื่อนเพิ่งโดนแขวน เฟสแรกด้วยซ้ำ ไม่ต้องรีบเลยครับเล่นแบบใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มเป็ดอ่ะ เดี๋ยวรับทราบเพื่อน รอพี่แป๊บ พี่กำลังประชิดตัว คนก่อการร้าย ค่อยๆย่องขึ้นมาครับ มองทะลุหน้าต่าง ไม่เจออะไร ไม่เห็นความผิดปกติ ย้ายตำแหน่งโอ้ย แล้วผมอ้อมมาที่เผลอ จังหวะคิวได้ไม่ทันตั้งตัว ไปเร็ว เจอกันครับผม อย่าแซงพี่ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษพี่รู้พี่มันเร็ว พี่รู้พี่มันเร็วน้อง ไม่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  โอ้ เอ้ยใจเย็น หน้าประตู แตกคาประตู โอเคครับ เกมนี้ก็จบแล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วยังไงไปเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันครับผม